ถ้าเกิดว่าคุณนะคะเป็นคนที่เหนื่อยในการหาเงินนะคะ เราจะเปลี่ยนจากการที่เราเนี่ยเป็นผู้ล่าหาเงิน เป็นวิธีการที่จะให้เงินนะคะวิ่งไล่ล่าหาเรา วันนี้เราแค่เปลี่ยนช่องสัญญาณเท่านั้นเอง แล้ววันนี้ฟ้าจะมาเล่าให้กับทุกคนฟังนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ฟ้าจะพาทุกคนไปดูข้อมูลที่น่าสนใจมาก จริงๆอันเนี้ยฟ้าเคยพูดไปบ้างแล้วแบบนิดๆหน่อยๆ วันนี้ฟ้าจะมารวบตึงในการใช้กฎแรงดึงดูดหรือว่ากฎทางพลังงานค่ะ อันเนี้ยจริงๆอ่ะฟ้าพูดไปแบบตลอดเลย ทีเนี้ยฟ้ามาเจอกุญแจดอกสุดท้าย ที่เอ๊ะฟ้าตั้งคำถามตลอดเลยว่าแบบเอ้ยเราก็รู้เรื่องนี้มาตั้งนานมากแล้วอะเราก็รู้แหละว่ามันมีกระบวนการขอนะ มันเป็นกระบวนการเชื่อแล้วก็เป็นกระบวนการรับ แต่ทำไมนะเราไปใช้อันนี้เท่าไหร่อะมันก็ไม่ได้สักที จริงๆอันเนี้ยค่ะมันมีกุญแจดอกสุดท้ายที่ฟ้าว่ามี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่คนติดก็คือว่าเวลาที่เราอะค่ะเอ่อเรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดฟ้าโอเวอร์วิวคร่าวๆนะ คือเรารู้ใช่ไหมคะว่าเวลาที่เราจะใช้เรื่องนี้เราจะต้องมีกระบวนการส่งพลังงานออกไปถูกปะเราส่งพลังงานออกไป เราเชื่อการเชื่อทำให้เกิดการลงมือทำค่ะ และเราถึงจะได้รับสิ่งนั้น ทีเนี้ยความยากก็คือว่าที่ฟ้าเจอนะ คือในตั้งแต่กระบวนการส่งเลยอะค่ะ ยังไม่ต้องไปเชื่อเลยนะ วันนี้เราจะพูดถึง part ของการส่ง เวลาที่เราส่งค่ะ เราส่งด้วยความขาดแคลน หรือเราส่งด้วยความมั่งมีอ่า หรือพูดง่ายๆก็คือวันนี้เวลาที่เราอะตั้งเป้าหมายเรื่องเงิน หรือว่าตั้งเป้าหมายชีวิตที่ประสบความสำเร็จอะค่ะ เรามีความอยากไหม ซึ่งอันเนี้ยมันกลายเป็นตัวบล็อกที่ใหญ่มาก แล้ววันเนี้ยฟ้าจะพาทุกคนไปดูนะ ว่าเนี้ยหนึ่งมันบล็อกเรายังไง และเรามีวิธีการที่จะลดความอยากของเราอะค่ะ ได้ยังไงผ่าน สาม activity ที่ฟ้าจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้มาแนวแบบวิชาการนิดนึงนะคะ ตั้งใจที่จะมาให้ทุกคนจริงๆค่ะ อันเนี้ยเป็น emotional guidance scale ที่ฟ้าเคยบอกทุกคนว่าในการที่เราจะส่งอะไรอะค่ะ เราต้องดูว่าเราส่งไปในร่องสัญญาณไหนถูกไหม เราเหมือนกับเสาส่งสัญญาณนะคะ และอันเนี้ยก็เหมือนกับเป็นร่องอะร่องสัญญาณนั้นๆ ที่ฟ้าบอกเมื่อกี้อะค่ะว่าสิ่งที่คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดนะคะ คือเวลาที่เราเราส่งความปรารถนา เรายังไม่มีถูกปะ พอเรายังไม่มีเนี่ย เราจะส่งด้วยความอยาก และทุกคนดูตรงนี้นะ เวลาที่เรามีความอยากอะค่ะ มีความอยาก มีความต้องการอะ มันคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นเราก็เลยไปดึงดูดความแบบไม่มีอะค่ะ ความขาดแคลน เฮ้ย ฉันก็เรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดแล้วนะ แต่ทำไมคนที่เข้ามาก็ยังไม่ดีอยู่ เงินก็เข้ามาแป๊บนึงสุดท้ายก็หายไปอีกแล้วอะค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะเราอยู่ในร่องของความอยากหรือว่าความต้องการเป็นร่องแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบห้า ซึ่งการที่เราจะขยับขึ้นไปอ่ะอยู่ในอีกเลเวลหนึ่งอะค่ะ เช่นในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความเบิกบาน ความสงบ ทุกคนดูตรงนี้นะ อันนี้มันเป็นคลื่นบวกหรือว่าเป็นคลื่นในระดับสูงอะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคลื่นในระดับสูงก็ตรงกับล่องของเงินในระดับสูง เงินล้านเงินอะไรพวกนี้เขาเป็นพลังงานนะคะที่มีมากหรือว่ามีสูงเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ให้ทุกคนดู overview ก่อนว่า หนึ่ง ทุกคนจะต้องกลับมาเช็คก่อนนะว่า เฮ้ยเวลาที่เราส่งอะค่ะเราส่งความอยากไปไหม ทุกคนต้องยอมรับว่าการที่เรามาเรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดในวันนี้ แสดงว่าตอนนี้ค่ะ เรายังไม่มีถูกไหม แต่ความยากคือเราจะส่งสัญญาณยังไง หรือว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงเสมือนว่าเราเนี่ยอยู่ในความสงบ หรือว่ามีแล้ว แล้วมันทำให้เราอะค่ะอยู่ในร่องของความมี แล้วก็ไปดึงดูดสิ่งที่มีขึ้นมาจริงๆ ซึ่งอันเนี้ย เอ่อ มันสัมพันธ์กับร่างกายค่ะทุกคนเรื่องนี้สำคัญมากนะ เราไม่สามารถควบคุมความคิดกับความคิดได้นะคะอ่ะ ถ้าเกิดฟ้าบอกว่าตอนนี้ทุกคนฟังฟ้าอยู่ ทุกคนลองคิดบวกหรือว่ารู้สึกดี มันเป็นไปไม่ได้ค่ะทุกคน ความคิดกับความคิดเนี่ยมันสู้กันนะคะ ความคิดลบจะชนะเสมอ วิธีการที่เราจะใช้ในการควบคุมความคิดคือ ทุกคนจะต้องเปลี่ยนกาย ทุกคนฟังฟ้าอีกทีนะ ในการที่เราจะกลับมาเปลี่ยนร่องสัญญาณนี้ ทุกคนจะต้องใช้โซมาติก หรือว่าการเปลี่ยนกายขึ้นไปถึงแบบความรู้สึกหรือว่าความคิดอีกที เรื่องนี้สำคัญมากนะคะ หลายครั้งฟ้าจะบอกว่าทุกคนหายใจช้าลง ทุกคนจำได้ไหมคะ เดี๋ยวทุกคนลองหายใจไปกับฟ้าเลยนะ ทุกคนหายใจเข้านะคะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ลองจับความรู้สึกค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ เราจะรู้สึกสงบลง รู้สึกคามดาวลง ทุกคนจำชาร์จเมื่อกี้ได้ไหม ในวันที่เรารู้สึกกลัว กลัวว่าเป้าหมายมันจะไม่ได้ ในวันที่เรารู้สึกมีความอยาก มีความต้องการ อยากได้นั่น อยากได้นี่ค่ะ เราอยู่ส่วนล่าง หกร้อยอ่ะ คือความสงบ สิ่งที่ฟ้าอยากจะบอก keyword ก็คือว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพาร่างกายของเราไปอยู่ในภาวะสงบมันจะสั่งสมองหรือว่าสั่งสารเคมีในร่างกายของเราเข้าสู่ร่องสัญญาณแห่งความสงบหรือว่าความมั่งมีไปแล้ว ซึ่งอันนี้มันสัมพันธ์กับระบบประสาทอัตโนมัติค่ะ ร่างกายของมนุษย์จะมีระบบประสาทอยู่สองอัน หนึ่งคือซิม ซิมพูดง่ายๆคือสู้หรือหนี สู้หรือหนีคือเวลาที่เรามีความกลัว มีความรู้สึกประหม่า อ่า สังเกตไหมเวลาที่เราแบบ เอ่อ จะต้องขึ้นเวทีอะแล้วเราแบบเหงื่อออก เราแบบหายใจตื้น หายใจเร็ว อันนี้คือ ซิมพาเทติก เวลาที่เรารู้สึกกลัวค่ะ เราจะไม่สามารถสร้างอะไรได้เลย กฎแรงดึงดูดไม่ใช้ ไม่สามารถใช้ในภาวะร่างกายอยู่ในสภาวะของความกลัวนะคะ คุณจะต้องพาร่างกายเข้าสู่ภาวะผ่อนคลาย หรือว่า parasympathetic ค่ะ parasympathetic คือเป็นภาวะที่ร่างกายแบบผ่อนคลายแล้วนะ ชิลแล้วนะ เห็นปะ เวลาที่ลองนึกนะคะ ถ้าสิ้นเดือนเนี้ยมันมีบิลบัตรเครดิตมาค่ะ แต่คุณยังไม่มีอ่ะ ยังไม่มีเงินนั้นอ่ะ คุณจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อหาเงินนั้น คุณจะกลายเป็นนักล่าเพื่อหาเงินนั้นถูกไหมคะ เออ เพื่อเอาเงินนั้นนะคะ มาจ่ายบัตรเครดิตตอนสิ้นเดือนใช่ปะ แต่ถ้าเกิดคุณรู้อยู่แล้วว่าแบบ เออ บัตรเครดิตแม่งแบบ สองพัน อะ แต่เงินเดือนฉัน สองแสน เดี๋ยวสิ้นเดือนมา มันก็มีเงิน สองแสน เข้ามา ชัวร์อยู่ละ ว่าเงิน สองพัน เนี้ย จิบจิบยังไงก็มี ถ้ายังไงก็มีคุณจะรู้สึกยังไงคะ ชิล ใช่ไหม คุณก็จะไม่ได้รู้สึกถึง ไม่ได้คิดถึงบัตรเครดิตนี้ด้วยซ้ำอะค่ะ คุณลองเปรียบเทียบความรู้สึกสองอันนะ ในวันที่คุณยังไม่มีอะค่ะ เราจะรู้สึกวิ่งไล่ล่า เราจะรู้สึกว่าเราอะทำ ต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้เกิดเงินแล้วแบบไปจ่ายเขา แต่ในวันที่เราพาร่างกายของเราเข้าสู่ภาวะชิล เพราะเรามั่นใจว่า เออ เดี๋ยวเงินก็เข้า ฉันก็เอาเงินนี้ไปจ่ายได้ เห็นไหมคะ มันคือล่องสัญญาณที่แตกต่างกัน ระหว่างความรู้สึกที่เรายังไม่มีและเรารู้สึกขาดแคลน กับความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราอะค่ะ มีแล้ว และ keyword ตรงกลางคือทุกคนจะต้องใช้เครื่องมือของการแบบเปลี่ยนกาย เปลี่ยนกายที่ทำให้เรารู้สึก calm down ลง และตรงเนี้ยเป็นจุดสำคัญที่ฟ้าอยากให้ทุกคนนะคะฝึก วันเนี้ย keyword ของวิดีโอเนี้ยค่ะ ฟ้าจะพาทุกคนนะคะ ไปฝึกร่างกายให้อยู่ในภาวะผ่อนคลาย หรือ parasympathetic เพราะเมื่อไหร่ที่อย่างน้อยอ่ะ ร่างกายมันผ่อนคลายปุ๊บอะค่ะ มันจะอยู่ในร่องของความสงบ เรื่องข้างนอกอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก เออ เรื่องข้างนอกอะค่ะ เดี๋ยวทุกอย่างอะ บางทีอะสถานการณ์อะ เขาจะพาไปแก้ปัญหาให้คุณเอง แต่อย่างน้อยอะค่ะ คุณจะต้องกลับมาปรับจูนพลังงาน หรือว่าปรับจูน energy ของตัวเราเองก่อน ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ฟ้าใช้ทำกับตัวเองด้วย แล้วก็แบบง่ายมากด้วยค่ะ วิธีการนะคะ ที่ฟ้าใช้ในการปรับร่างกายให้แบบว่าอยู่ในภาวะของการ calm down เสมอ หรือว่าในภาวะที่เราผ่อนคลายเสมอนะ ฟ้าจะแบ่งออกเป็นช่วง หนึ่งก็คือช่วงเช้า ช่วงกลางวัน แล้วก็ช่วงเย็น อ่า ทุกคนไปด้วยกันเด้อ หนึ่งคือช่วงเช้า ช่วงเช้าอะค่ะ ทุกคนอย่าพยายามทำอะไรให้มันรีบ ฟังฟ้าอีกที ช่วงเช้าเป็นเวลาสำคัญของการที่เราอะเหมือนรับรู้โลกใหม่ เซลล์ในร่างกายเรารับรู้ใหม่ อย่าทำอะไรให้รีบค่ะ เพราะเมื่อไหร่ที่ตอนเช้าคุณตื่นมาแล้วมันรีบแต่แรกอะร่างกายเราจะเข้าสู่ภาวะ flight or fight หรือว่าสู้หรือหนี แล้วมันจะเข้าสู่ภาวะ sympathetic คุณไม่ต้องพูดถึงที่เราจะไปแบบขออะไรมาใช้กฎแรงดึงดูดกฎแรงพลังงานเลยค่ะ เพราะสมองถูกตัดตั้งแต่เช้าแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนเช้าจะเป็นเวลาที่ ถ้าจะต้องตื่นไปทำงานแบบ แปดเก้า โมงตาม pattern นะคะ ทุกคนทำ แต่ฟ้าขอนิดนึงว่าให้ตื่นเร็วนิดนึงค่ะ ให้ตื่นเร็วกว่าปกติ เพื่อให้ตอนเช้าของเราอะค่ะ ไม่รีบ อย่างน้อยที่สุดฟ้าขอแค่ตอนเช้าไม่รีบ เออ ซึ่งเมื่อก่อนตอนที่ฟ้าเป็นหมอฟันนะคะ ฟ้าแบบเหมือนชีวิตมันยุ่งเหยิงเนาะ คือ คือเราแบบไม่ได้ happy แล้วออกมาแล้วก็รถติดนู่นนี่นั่นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยยิ่งทำให้เราเหมือนกับวิ่งไล่ล่าหาเงิน ที่ฟ้าบอกว่า เออ ทุกคนรู้ป่ะว่าฟ้าหาเงินได้เยอะมากนะ แต่ฟ้าแบบจ่ายออกไปเยอะมากอะค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในภาวะสู้หรือหนี สู้หรือหนี สู้หรือหนี แล้วความเชื่อเก่าๆของเราอะเขาถูกดึงมาใช้ ทีเนี้ยพอฟ้า ได้เข้าใจเรื่องนี้อะค่ะ ฟ้าก็เหมือนกับตั้ง manifest ชีวิตตัวเองให้ฟ้าไม่ทำงานตอนเช้า เออ คือฟ้าจะไม่ทำงานตอนเช้าเลย ไปทำงานตอนบ่ายหรือว่าทำงานตอนเย็น มันทำให้ตอนเช้าของฟ้าค่ะ มีเวลาในการแบบชมนกชมไม้ อาจจะไม่ต้องนั่งสมาธิก็ได้นะ ชมนกชมไม้ จิบชา มีเวลาอยู่กับตัวเองอะค่ะ ตอนเช้าขอให้เป็นเวลาที่เรา slow ถ้าเรายัง slow ทั้ง life ไม่ได้ ไม่ได้แบบ โอ้โห มีเวลาเป็น passive income ขนาดนั้น ให้เซตตอนเช้าให้เป็นเวลา slow เพื่ออย่างน้อยอะค่ะ เราไม่ได้พาตัวเองเข้าสู่โหมดของการสู้หรือหนีตลอดเวลา อันนี้คือ part เช้านะคะ และสอง ระหว่างวันนะคะ ที่เป็นตอนกลางวันนะคะ ยุ่งได้ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเราอะต้องไปเจอคนนั้นคนนี้ใช่ป่ะ ต้องไปดีลงาน ต้องไปเจอคนนั้นคนนี้ขึ้นรถลงเรือรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันยากมากที่เราจะมานั่งคุมคลื่นพลังงานหรือมานั่งสมาธิ ทุกคนไม่เป็นไรเลย แต่ฟ้าขออย่างเดียวในช่วงกลางวันนะ ถ้ารู้ตัวให้กลับมาที่ลมหายใจ ไม่ต้องหมายว่าอยู่จะหายใจช้าหรือว่าจะหายใจตื้น ไม่เป็นไร ขอแค่แบบรู้เท่าที่รู้ได้ค่ะ เพื่ออันเนี้ยมันเป็นการปกป้องพลังงานของเรา และมันเป็นการแบบคุมคุม energy ถ้ารู้ก็แค่กลับมา อันนี้คือตอนกลางวัน ขอแค่รู้ตัว อย่าไปแบบใส่อะไรให้เขาเยอะ เดี๋ยวมันจะโหดร้ายเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ part สุดท้ายคือตอนเย็น ตอนเย็นอันเนี้ยฟ้าให้เวลาแบบเขาเลยนะ เออ เช้ากับเย็นเป็นเวลาที่คุณจะต้องเซตสำหรับการ slow down ค่ะ ตอนเย็นฟ้าจะเซตสำหรับการ slow down เลยฟ้าอาจจะอ่านหนังสือง่ายๆ นั่งสมาธิ เดินดูดาว เพื่อ slow down คุณรู้ไหมว่าสมองเนี่ยมันมี มันมีจุดนิดหนึ่งที่เราสามารถแฮกเข้าไปได้คือสมองอะค่ะ ด้วยความที่เขาอะไม่สามารถรับรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นทั้งวันได้นะ แต่นางจำตอนจบ ทุกคนฟังฟ้าอีกที สมองอะไม่จำนะ ระหว่างวันเกิดอะไรบ้างอะค่ะ นางจะจำได้ไม่หมด แต่นางจะจำตอนจบ ซึ่งตอนจบเนี้ยค่ะ มันจะเอาไปใส่ในจิตใต้สำนึกตอนนอน เออ จิตใต้สำนึกของมนุษย์อะค่ะ ทำงานตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว และเรานอนอะ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทั้งวัน ขอให้จบดี ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทั้งวันขอให้จบดีค่ะ ให้เวลาตอนก่อนที่เราจะนอนนะคะ ทุกคนระวังเรื่องของการใช้โทรศัพท์ก่อนนอนนะ พยายามอ่าฟ้าชอบมากเลยคือการแบบ self massage อะแบบนวดตัวเองอะคือมันไม่ต้องนวดแบบถูกทิศถูกทางก็ได้นะ แต่เหมือนเราใช้การนวดเพื่อ กลับมา connect ตัวเอง ใช้การนวดเพื่อกลับมาบอกตัวเองว่าแบบผ่อนคลาย ขอบคุณเขา ขอบคุณร่างกายผ่านแบบ oil ผ่านการนวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดใครชอบเขียนแบบบันทึกเชิงบวก เขียนสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ ฟ้าแนะนำว่าไปทำตอนกลางคืน เพราะสมองปิดจบ ถ้าเราปิดจบด้วยเรื่องดี นางจะคิดว่าวันนี้เป็นวันที่ดี แล้วมันจะโดมิโนไปวันแบบต่อๆไปอ่ะ ทุกคน get ปะ อันเนี้ยมันคือสาม part ที่ฟ้าอยากให้ทุกคนลองเอาไปปรับ มันไม่ใช่อะไรที่แบบยากอะค่ะ ตอนเช้าอย่ารีบ ถ้าต้องตื่นไปทำงานก็แบบตื่นเร็วหน่อยอะไรเงี้ยทุกคน ตอนกลางวันรู้ตัวให้ได้มากที่สุด ไม่สำคัญว่าวันนี้ฉันจะหายใจเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นไรค่ะ และ part สุดท้ายก็คือปิดจบให้ดี เมื่อสามอย่างนี้ค่ะ ในวงจรของทั้งวันอ่ะ มันโอเค แล้วก็มีอีกอันนึงที่สำคัญมากก็คือว่าทุกคนอย่าละเลยการนอนนะคะ เออ นอนให้พอ อย่าแบบนอนดึกอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าการนอนอ่ะ มันมีผลต่อการหลั่งเมลาโทนิน แล้วก็มีผลต่อตาที่สามด้วย ซึ่งฟ้าอาจจะทำเป็นวิดีโอแยกออกมาให้ทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยค่ะ มันเป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นเรื่องเล็กๆที่ซ่อนอยู่ แต่ว่าสำคัญ ในการพาร่างกายเราอะให้มันอยู่ในภาวะที่เราแบบผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย และเมื่อเราอยู่ในภาวะผ่อนคลาย เราไม่ต้องสู้และหนีแล้วไง เราก็อยู่ในร่องของความมั่งมี ในการที่เราจะดึงดูดมากกว่าการไล่ล่า เราไม่ใช่นักล่านะคะ แต่เราเป็นนักแห่งการแบบดึงดูด เงินก็จะวิ่งหาเราเองโดยอัตโนมัติค่ะ ซึ่งอันนี้อะค่ะ เป็น part หนึ่งนะ ที่ฟ้าให้ความสำคัญในการที่เราเนี่ยจะกลับมาพาตัวเองอะค่ะ เข้าสู่ภาวะผ่อนคลาย หรือว่าเป็นภาวะของการ healing ตอนนี้นะ ฟ้ามีคอร์สหนึ่งค่ะ ชื่อคอร์ส Manifestor เป็นคอร์สที่ฟ้าจะพาทุกคนนะคะ ไปเยียวยา เยียวยาในที่เนี้ย หนึ่ง ในกระบวนการนั้นคือการที่เราเนี่ยจะต้องผ่อนคลาย และมีกระบวนการที่ร่วมกับการทำสมาธิ เพื่อให้เราอะค่ะ กลับไปเห็นตัวเองกลับไปเยียวยาปมที่มันทำให้เราอ่ะจะต้องมานั่งวิ่งไล่ล่าหาเงิน หรือรู้สึกว่าเงินมันหายาก กลายเป็นเงินวิ่งไล่ล่าหาเราแทนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะ สามารถทักไลน์แอดหาฟ้าได้เลยนะคะ